ย่อยด้านหน้าคือ 2 2 กับ 7 นั่นเอง ต่อไปนะคะเด็กๆ ยังอยู่ที่จำนวน 9 นะคะ อ่า เมื่อกี้ 2 กับ 7 7 กับ 2 ก็ได้ไปแล้ว เอ ยังขาดอะไรอีกนะ
ขาดอะไรคะ เอาไปรวมก่อนค่ะ แล้วค่อยแบ่ง
อ่า
อ้าวขอแบ่งเป็นห้า
รวม 5 นะคะ ครูไหวเลือกฝาหน้ามา
ข้างซ้ายห้าลูก อืม
5 นะ
อ่าแล้วอีกข้างต้องเท่าไหร่คะลูกให้รวมกันเท่ากับเก้า
แล้วข้างนี้ล่ะจะเหลือเท่าไหร่ เลือกมาแล้ว 5 ข้างนี้ก็ต้องเหลือ
เหลือเท่าไหร่
4 นั่นเองก็เป็น 5 กับ
เอาตอบด้วยค่ะเก่งมากค่ะ
4 ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ สลับที่กันก็จะเป็น
สลับที่กันค่ะ
4 กับ 5
เก่งมากค่ะ
อ่าไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะครูไหวอยากได้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน 5 ค่ะเด็กๆ
อ่า หนูก็อ่า
7 นะคะ รวมกันได้ 3 กับ 4 และ 4 กับ 3 ใช่ไหมคะ
อ่า
ทันไหมเอ่ย
สามกับสี่
อ่าและครูไหวอยากได้
สี่กับสามถูกต้องค่ะ
ส่วนรวมส่วน 2 อันนี้เป็นส่วนย่อยนะคะ ส่วนย่อยมี 2 แขนนะคะเด็กๆ ต่อไป 3 กับ 7 และสลับที่กันก็เป็น
เอาสามกับเจ็ด
7 กับ 3
อ่าแล้วก็สลับที่กัน
ใช่ไหมคะ ไปค่ะเด็กๆอะไรคะ
ก็ย้ายข้างเจ็ดกับสามโอเค
ส่วนย่อยคือ 4 กับ 6 แล้วก็ 6 กับ
เอาสี่กับหก ก็ดึงออกมาฝาหนึ่งสี่อ่ะ
4 นะคะและส่วนย่อยอีกหนึ่งตัวคือ 6 กับ
ได้พอดีเลย
ได้พอดี
4 นะคะ
จ้า
ต่อไปค่ะ
สลับที่กันก็ค่าเท่ากันนะลูก
สุดท้ายแล้ว 10 2จำนวนส่วนย่อยบวกกันคือ 5 กับ
เอาห้ากับห้า
5 นั่นเอ
ห้ากับห้าทำไง
ง นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ
อ่าแบ่งห่างๆกันหน่อย โอเค